สวัสดีครับ วันนี้มาล้างแอร์ Panasonic นะครับ จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ อาร์ สามสิบสอง นะครับผมก็อาจจะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ ถ้าท่านใดต้องการทราบวิธีถอดนะครับ ก็เชิญตามมากับเราเลยครับ นี่ครับรุ่นนี้ครับ ซี เอส วาย ยู หนึ่งสาม วี เค ที ครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกก็ เราก็ถอดชิ้นนี้ออกมาก่อนนะฮะ ชิ้นนี้จะอยู่ข้างใต้ นะครับ ชิ้นนี้จะอยู่ข้างใต้นี้ เดี๋ยวขออภัย พอดีไม่ได้จัดเตรียม นี่ฮะ ถอดชิ้นนี้ออกมาก่อนนะครับ โดยวิธีการ แกะแซะตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงดึงเข้ามาหาเรานะครับ ดึงเข้ามาหาเรานะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ หลังจากนั้นก็ตรงนี้นะครับ ให้จะจะจะเห็นว่า เขาจะมีอยู่ด้านในตรงนี้ก่อนนะฮะ อาจจะยากนิดนึงเพราะยังมีลิ้นส่งลมอยู่นะครับ ยังมีลิ้นส่งลมอยู่ อาจจะต้องเบี่ยงเอาลิ้นส่งลมออกก่อนนะครับ เบี่ยงเอาลิ้นส่งลมออกก่อน หรือถ้าท่านใดยังไม่เอาลิ้นส่งลมออกได้นะครับ เพราะว่าอาจจะกลัวหักนะครับ ก็ให้เอื้อมมือนะครับ เอื้อมนิ้วเข้ามา กดตรงนี้นะฮะ นี่สังเกตนะครับ กดจะขึ้นลงนี้ได้นะครับ เดี๋ยว อ่า อันนี้มีชัดแล้วนะครับ เนี่ยฮะ มีล็อกกับไม่ล็อกเนี่ยฮะให้กดตรงนี้ลง กดตรงนี้ลงนะฮะ กดตรงนี้ลงสำคัญเลยนะครับ ไม่งั้นท่านจะถอด ฝาครอบไม่ออกนะครับ กดตรงนี้ลงนะครับ กดตรงนี้ลงเสร็จ ฮะ พอกดตรงนี้ลงเสร็จสับพับ ก็คลายสกรูนะครับ คลายสกรูหนึ่งสอง นะครับ หนึ่งสองนะครับ หลังจากนั้นก็ จับ ยก กรอบตัวนี้ออกนะครับ ฝานอกนี่ครับก็จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ มีอยู่ที่นี่ตรงนี้นี่ ตรงนี้มองเข้าไปดีๆ มันจะเป็นแกนลงไป แล้วไปล็อกข้างล่าง ข้างล่างมันจะมี ช่องสำหรับล็อกนะครับ ก็ ปลดล็อกตรงนี้ ปลดล็อกตรงนี้ ปลดล็อกตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดสี่ สาม สี่ที่ สามที่ สี่ที่ นะฮะ หลังจากนั้นทำอะไรอีกครับ หลังจากนั้นก็ คราวนี้ก็ ก่อนจะถอด ใบพัดกรงกระรอกนะครับ ก็ มาถอดตัว ด้านหน้าตรงนี้นะครับ มันจะมี
เยี่ยมเลยอาจารย์
ตัวลิ้นครับ
คลิปเรียบร้อยแล้ว
อ่ากำลังค่อยๆถ่าย ลิ้นส่งลมตัวนี้ฮะ สามารถถอดออกมาได้ไหมครับนี่ มันจะมีที่ล็อกตรงนี้ดึงดึงดึงออกมานะครับ และสุดท้ายเนี่ยครับ ก็แกะตัวนี้ออกแล้วก็ เอาตัวนี้ออกไปล้างให้สะอาดเลยนะครับ คราวนี้ อ่าอันนี้ก็จะ ตัวนี้จะถอดล้างน้ำทิ้งไม่ได้นะครับ ถอดล้างน้ำทิ้งไม่ได้ แต่ทำไงครับ เราก็สามารถถอดกรงกระรอกออกไปได้ อย่างนี้ผมถอดแล้วโล่งนะครับ ก็คือด้วยวิธีการอะไรครับ คลายสกรูตรงนี้ นะครับ ยกขึ้น นะครับ ยกขึ้น เราก็จะมีบูช สำหรับใบพัดอยู่ตรงนี้นะครับก็ถอดออกนะครับ ค่อยยกขึ้นมันอาจจะติดล็อกนิดนึงนะครับแต่ก็ถอดไม่ยากนะครับ แล้วก็คลายสกรูล็อกที่อยู่ที่แกน แกนมอเตอร์นะครับหมุนให้ดีๆหมุนใบพัดมาจะมีช่องสำหรับสอดไขควงยาวเข้าไปนะครับใช้แฉกนะครับคลายออกมานะครับแล้วเก็บไว้ดีๆอย่าให้หายนะครับหลังจากนั้นก็ ยก แผงคอยเย็นขึ้นแล้วก็สไลด์ ใบพัดออกไปทางด้านซ้ายนะครับคราวนี้พร้อมที่จะฉีดล้างทำความสะอาดแล้วครับแล้วก็เป็นการทำความสะอาดที่คิดว่า น่าจะดีที่สุดนะครับถ้าหากว่า รุ่นที่เขาถอดรางน้ำทิ้งไม่ได้แบบนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องถอดใบพัดออกมานะครับเพื่อความสะอาดนะครับโอเคถึงจะช้านิดนึงนะฮะก็ เป็นอาชีพของเรานะครับเราต้องทำครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ
หรือได้ซ่อม